ไปกันเลย
โอเคครับก็แน่นอนว่าเราออกจากแคมปิ้งแล้วก็ให้ยิงด้วย
ตีนตะขาบถูกรีบหนีเร็ว
โอเคครับ
รถถังกำลังจะระเบิด
มาดูกันตอนนี้ครับทีมสีเขียวที่ผมอยู่ด้วยเนี่ยเป็นทีมแชมป์เก่าครับ HelloKitty นะครับก็มีผู้เล่นดังต่อไปนี้ครับมีแบ็คบาเล่ครับวันนี้ครับ เอ เอ็ก ห้าสิบ หนึ่งร้อยครับคาริโอเป้ขับ ที หกเก้า นะเป็น medium tank ครับออฟสปินฮาเดสขับ ที หนึ่งครับ ในขณะที่ทางด้านของทีมหุ่นพิฆาตครับวันนี้มีอ่าโลลิคอน เค เค ครับ Triple K นะขับทางด้านของไทเกอร์สองครับแล้วก็ แซด สอง หนึ่งร้อยครับขับ เค วี หนึ่ง เอส ซึ่งเป็นรถถัง tier หกครับส่วนทางด้านของมาดามมันนี่นะครับทางด้านของมีเดียมทูซึ่งเป็นรถถัง tier สามนะครับเป็นรถถัง อ่า ที ดี tier สามครับมาแปลกครับนะไม่เอารถถัง tier แปด สองคันและ tier หนึ่ง หนึ่งคันครับแต่เอา tier แปดเป็นหนึ่งคันแล้วก็เอา tier สาม tier หกกับ tier สามมา อย่างละหนึ่งคันครับมาดูกันครับว่าจะเป็นเช่นไรนะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ อ่ะ และก็เจอกันแล้วครับโปรตอนนี้นะโมมาเดอโมนี่ฮะแล้วก็โลคอนตอนนี้อยู่กันสองคันสามคันเลยทีเดียวทางด้านของทีม เอส อาร์ ที ที อยู่กันสามคันครับ
ตีนตะขาบได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ทางด้านทีม HelloKitty ลุมยิงครับขึ้นมาแล้ว ที หกเก้า เข็นรถถังขึ้นมาแล้วครับผมนะตอนนี้โอ้โหคันแรกกำลังจะตายไปเลือดหวานเหลือเกินอ่าไทเกอร์สองครับแล้วก็คาริโอเป้ไม่สนใจแล้ววิ่งเข้ามาบวกแล้วครับผมตอนนี้เราลุมอยู่สองหนึ่งต้องเล่นรถถังคันหนักก่อนครับต้องเอารถถังแปดก่อนนะเพราะว่าทางด้านรถถังแปดเนี่ย มันค่อนข้างจะถึกครับแล้วก็เรียบร้อยครับคันแรกเป็นรถถัง ที ดี แล้วก็ตามมาด้วยรถถัง อ่าหนักครับเป็นไทเกอร์และก็เหลือ เค วี หนึ่ง เอส แค่คันเดียวครับตอนนี้เรียกได้ว่าลำบากแล้วสำหรับทางด้านทีม เอส อาร์ ที ที ครับ งานหยาบแล้วครับเหลือคันเดียวแล้วเป็นรถถัง tier หกครับคู่ต่อสู้นี่เหลือเทีย tier แปดถึงสองคันครับ และก็เรียบร้อยครับเกมแรกจบไวเหลือเกินครับนะ จบไปแล้วนะ หนึ่งศูนย์ครับเกมแรกครับ